แม่นมกับพ่อนมของน้องอาคินนะคะ
สวยไหม
สวย
บ่กล้า
สวยไหม
บ่กล้าไปกับพ่อนมเลยอ่ะ
อาอาคินบ่ฮั่นได้เคยมาได้นี่
โอ้
โว้ นู่นนู่นนู่นไปหาพี่ธันวาไปไปหาพี่ธันวา
พี่หนุนไปหาพี่หนุนไป จับมือจับมือ
นี่นะคะ ตั้งแต่แม่บ่ทันได้มาอยู่บ้านนะคะพ่อแจ็คเป็นคนพาน้องอาคินไปหาหมอนะคะ
โอ้ยดอกไม้สวยหนุนไปดูตรงนู้นหนุนใกล้ๆเลยหนุนหนุนหนุนไป
ฟังทางนี้จะเป็นต้นเอียงฮึ
ปอเทืองค่ะ
ปอเทืองค่ะ มาถ่ายรูปกันได้นะคะ มีกาแฟอร่อยอร่อยนะคะ มีบักพร้าวนะคะ นี่คือ สะพานภูคำวิถีนะคะ น้องคินไปนู่น อ๋อ ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าเข้าบานเรียบร้อยแล้วมาถ้าสิเก็บในแม่นบ่บัดนี้
อันเดีย แมน
อืม ถ้าฟังนี่เพิ่นสิเก็บในนะคะ แล้วก็ไว้ทวานปีหน้าต่อ
โอ้แมงคู่แมงคู่แมงคู่
ผุนนะคะอุ้ย
แมลงคู่
สุดยอดเลยค่ะ
เห็นไหม มันมาตอมดอกไม้สวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ นี่คือ โฮมสเตย์นาภูคำนะคะ จะมีต้นปอเทือง อู้สวยมากเลยเนาะอาคินชอบมาก ชอบไหมลูก ไปเลยอู้ที่เขาได้ยินเสียงนี่คือ เสียงแมงภู่
เอาบอน้องบอน้องไปนั่งบอน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปยืนอยู่หมองอันนั้นไทยให้ในเด้อ อยากมีอยู่ในนี้ นี่ค่ะเบิง มาเที่ยวกันเลยนะคะ อาหารก็อร่อยนะคะ มาได้นะคะ ที่นี่โฮมสเตย์นาภูคำค่ะ
พี่ไหมลูกพี่ มาจับมือพี่ธันวาจับมือ
ไปไปอู้
ตรงนี้
กินชอบ ชินชอบ ไปไปเดิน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 ลูกเดินเร็ว เดินไปกับพ่อนมมาเร็ว ไปไปไป ไปดูอุ้ยคินชอบ คินไม่เคยมา คินมาเบิงโฮมสเตย์นะคะ อยู่กับพึ่งเคยได้พาลูกออกมา เพราะว่าน่ะน่ะ เพิ่นสะอ่อนดอกไม้เด้นี่
ข้าวโพด
อันนี้เขาพวกเขากำบ่
บัว
เขาโพดธรรมดา
โพดข้าวเหนียว แบบนี้มันเป็นเม็ดขาวเม็ดดำ
อ๋อ เขาเออผสมแสบเด้ข้าวโพดอันนี้ พ่อพ่อเพิ่นปลูกแบบจั่งซี้นะคะ ไก่นงนาเพิ่นกะ เฮ็ดนานำนะคะนี่
เป็นหยังนอกบ้าน สิไปถ่ายรูปสิไปไสนอ
เราต้องไปถ่ายรูปอยู่พู้นเดะ นี่เด้อค่ะ อยากให้ทุกคนมาชมนะคะ
ไปที่ไหนย่างไป
ไปแม่ก็ไปแม่ก็ไป
ตัวอัดดากอยู่นี่มันมาเศร้าดากไง
ตดแต่กินก็ตดเหมือนกันนะกินตดปูดปูดเลย
แล้วซองเบิ่งแล้วอีแม่
พู้นน่ะซองเบิ่งอีหยัง
เดี๋ยวพาน้องได้ไหม เออ
ชอบใจ กินชอบใจ
เดี๋ยวลงไปเด้
<laughs> ลงไม่ได้นะลูก ไปไปนู่น
ไปกินไป
อู้นี่คือข้าวโพดนะคะ มีปุ่นน่ะ
ดู ดูดิมีแมงเต่าทองด้วย
ไหน โอ้ ใช่ อุ้ยเตาทองแบบหลาย
นี่มันกินอันนี้
ว้าว
นี่นะคะ
แม่ข่อยก็ถ่ายรูปเพื่อกัน กำลังถ่ายรูป
กันใหญ่น้ำเนาะ นี่ค่ะก็มีห้องพักนะคะ ฟังทางนี้คือ
คิวเราเบิ่งเราก็สีเนาะ
เออแมนเฮ็ดน้ำเฮาเบิดทุกอย่าง
ชอบไหมไปลูกไปไป
ไปเราไปถ่ายรูปที่นาภูคำตรงนั้นเร็วๆไปให้พ่อแจ็คถ่ายให้เราไปยืนกันหลายๆคนเร็วๆนี่นะคะ
มาจับมือมาจับมือ
เห็นค่ะ บริเวณ โฮมสเตย์นาภูคำปอเทืองมันกะสิมีระยะเวลาเนาะมันก็เละอันโรยฟังนี่เพื่อก็จะเก็บในมันนะคะเอาไว้ค่ะ ปลูกอีกนี่นะคะภายใน เออภายในหมองอะอะไรยังก็ฮึ อุ้ยแบบงามอันนี้คือเรามาถ่ายคลิปครอบครัวนี้แหละค่ะ <laughs> อุ้ยแบบงาม ครอบครัวของเขานะคะเขากำลังจะมีน้องอีกคนนึงนะคะ <laughs> เขามีเบบีอยู่ในท้อง อันนี้คือ บ้านนาภูคำ นาภูคำ อันนี้เป็นข้าวโพดนะคะบัดนี้เพื่อนกสิมีผลิตผลตัวนี้ออกไปขายนะคะผู้ใดมาเที่ยวกะ มาได้นะคะอุ้ยธันวามันสวยมาก
มา
เฮ้ยใหญ่กว่าหน้าธันวาอีก
ไม่จับมันคายหน้ามา
อุ้ยมะม่วงอะไรนั่น
หน้ามามา มามาหน้ามาค่ะ
เฮ้ยใหญ่อย่าเพิ่งลงไปคินคินจะลงไปเหรอ เราต้องไปนั่งตรงนั้น ปะ อย่าอย่าหนันมาแล้ว
ไหนมะม่วงไหนมะม่วง
อันนี้คือ โฮมสเตย์นาภูคำนะคะซึ่งอาคินได้ถอดรองเท้าเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหล
อุ้ย
อ๋ออยู่ไหนเนี่ย
ค
อ๋ออยู่ที่บ้านไม่ไม่มีคนอยู่เลยลงมานาภูคำได้ไหม
น ที่นี่คือที่ไหน ที่ไหน โฮมสเตย์นาภูคำนะคะเดี๋ยวไปชมดอกทานตะวันกันค่ะ
อะไรนะ
โฮมสเตย์อะไร
นาภูคำไง เออ
โฮมสเตย์ไม่ใช่นาภูคำนะ
นี่
ไปไปถ่ายรูปข้างนอก
เรามีตากล้องสั่งตรงมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ
อะไร
ไม่ได้มาแล้ว
เป็นบ้าแล้วเหรอพวกนาย
บนพื้นที่หลายหลายไร่ มันสวยมากเลยนะคะอยากให้พี่น้องได้ชมเดี๋ยวนะยังเหมือนสาวไม่กระสีซื้อตรงบอก
บ่อันนี้มันบานหลายมือแล้วมันเลยกลมมันสีอันนั้นเลยมันแก่แล้ว
อุ้ยคือแบบงามแฮะ
เออบ่มาตั้งแต่
อุ้ย กิน กินนะกิน คือสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ดอกทานตะวันกำลังเบ่งบาน ยังมีให้ชมได้อีกถึง สิ้นเดือนไหม ถึงกะอยากเชิญชวน
บ่ฮ้อนดอกประมาณกลางเดือน
พี่น้องชาวอำนาจเจริญหรือ ใกล้เคียงมาเที่ยวได้นะคะ ที่โฮมสเตย์นาภูคำค่ะ มีกับข้าวกับน้ำนำนะคะ มีของผักนำค่ะ การ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฉันลงก่อน โอ๊ย รุดบักนี่ละ อยู่ โดดไปบักสูงเลย
นะคะทุกคน เออ มันเสือเหลืองแล้วกันเลยค่ะ เกือบเขาว่าใจแล้วค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่ะใส่รองเท้าก่อน
ไปนั่งนั่น
อ๋อกินเองค่ะ
ครับมาถ่ายรูปกับทวดก่อน
ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนนำมาชมนะคะ เดี๋ยวจะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้เกิดการเดียว